โอเคก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอการ Activate Application Mantis Gamepad Pro จะ Support แค่จอยเท่านั้นนะครับในการใช้งาน Control เกมในโทรศัพท์มือถือของเรา มือถือที่ใช้จะเป็น Redmi Note 8 นะครับในการ Activate ในครั้งนี้ โอเคก่อนอื่นเรามาที่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับ เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาก่อนนะครับ หน้าแรกจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นช่อง Add Game นะครับ เดี๋ยวเราจะมาที่เมนูหมวดด้านบนนะครับ แถบด้านบนนะครับ เมื่อเรากดตรงนี้ เราจะทำการ Activate แบบไหน มีอยู่ 2 แบบด้วยกัน หัวข้อตรงนี้จะเป็นข้อมูลการ Connect นะครับ เมื่อ Connect เสร็จมันก็จะเป็นสีเขียวข้างหน้าทั้ง 2 ตัวเลย โอเค ให้เรากดเข้าไปด้านบนนะครับตรงนี้ ช่องแรกจะเป็นการ Activate แบบมือถือกับมือถือนะครับ2เครื่อง ในส่วนเครื่องที่จะใช้เล่นนะครับ ให้กดปุ่มนี้รอ แล้วเครื่องที่จะทำการ Activate ให้กดปุ่มนี้นะครับ แล้วมันก็จะลิงก์ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องที่ใช้เล่น ก็ลักษณะตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ทำการ Activate นะครับ แล้วก็จะส่งมา Activate ให้เครื่องนี้ เครื่องนี้จะใช้เล่นนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ Activate แบบ PC กันเลยนะครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นให้เรามาที่ Google ก่อน แล้วก็พิมพ์คำว่า Mantis Gamepad Pro นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป ในส่วนนี้บรรทัดแรกจะเป็น Google Play นะครับ สามารถกดเข้าไปแล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลย เว็บของแอปจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมให้เราคลิกเข้าไป เราจะมาทำการดาวน์โหลดไฟล์ก่อนนะครับ ในส่วนของหน้าเว็บแอปนะครับ เราสามารถเข้ามาดาวน์โหลดและติดตั้งในเว็บแอปได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็ support ตั้งแต่ Android 7 ขึ้นไปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคลิกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาเลือกตรง Mantic Buddy เนี่ย ก็จะมีดาวน์โหลดแบบ Mac OS นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดแบบ Windows นะ ของเราก็จะเป็นคอมแบบ Windows แล้วก็คลิกดาวน์โหลดคอม Windows ไป โอเคนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับตัว Activate ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกขวาแล้วก็มาเลือกที่ Open นะครับ เปิดเป็น 7-Zip นะครับ ตรงนี้ให้เราไปดาวน์โหลดโปรแกรม 7-Zip มาก่อนนะครับ อันดับแรกถ้าหากว่าใครยังไม่มีโปรแกรมแตกไฟล์นะครับ ในส่วนของ Windows 10 ก็ทำการกดเปิดขึ้นมา ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เราลากแล้วก็วาง ในส่วนของ 7-Zip ก็ปิดไปนะครับ จากนั้นเราก็มาดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ตรงนี้ไฟล์ Activate จะเป็นตัวแรกนะครับตัวนี้ จากนั้นให้เราทำการ connect สายนะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งเสียบเข้ากับ USB ของคอมพิวเตอร์นะครับของเรา ก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ต่อกับมือถือของเราเลยนะครับ เหมือนการชาร์จแบตปกติ แล้วจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรากดเลือกว่าไม่มีการโอนถ่ายข้อมูล จากนั้นให้พับหน้าจอลงไปที่การตั้งค่าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ตรงนี้เวอร์ชัน ให้เรามากดตรงนี้ 4 ครั้งนะครับ ถ้ามือถือเป็นโหมดพัฒนาอยู่แล้วนะครับ ให้กดกลับเลื่อนลงไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับผมตรงนี้กดเข้าไป เลื่อนลงไปที่ตัวเลือกโหมดพัฒนานะครับผมกดเข้าไปนะครับก็เลื่อนมาที่การแก้ไขส่วนบกพร่องนะครับ ตรงนี้ได้เปิดไว้แล้วนะครับ เปิดตรงนี้แล้วก็เปิดการแก้ไขส่วนบกพร่องตรงนี้ แล้วก็การแก้ไขจุดบกพร่องตรงนี้ด้วยนะครับ จากนั้นพับลงไป แล้วก็กดออกนะครับผม จากนั้นให้เรามากดที่ Connect ด้วย PC นะครับ ข้างล่างกดเลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วให้เรามาคลิกที่ไฟล์ Activate ตัวแรกนะครับดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมา แล้วก็เลขชุดนี้ขึ้นมานะครับผม ให้เราทำการคลิกตกลงครั้งหนึ่งนะครับ โทรศัพท์กับคอมน่าจะเจอกันแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์แรกอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อขึ้นหน้านี้นะครับ การ Activate ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็ทำการถอดสายออกแล้วก็กดกลับไปครับ ก็จะเห็นว่าการ Activate เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ข้างบนตรงนี้ เราก็สามารถต่อจอย แล้วก็เลือกเกมเข้ามาเล่นได้เลย โอเค การ Activate เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ Activate โดย PC กับแอปที่มีชื่อว่า Mantis Gamepad Pro นะครับผม ก็ใช้ PC ในการ Activate โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหู มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ